ตุ๊ลุงก่ดายนา ป้อหนานแก้วเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวาอยู่กับวัดกับวา มีการวัดการว่าอะหยังป้อหนานแก้วก็ตึงจะไปจ่วยไปเหลือไปเตื่อมเปิ่น วัดนั้นก็เป็นที่เคารพนับถือของป้อหนานแก้ว มีครูบาอยู่ตนหนึ่ง ป้อหนานแก้วนี่ก็เคยไปอู้ไปจ๋าเวลาง่อมเวลาเหงา เปิ่นก็เลยเข้าไปหาครูบาไปอู้ไปจ๋าอยู่เป็นประจำบ่ขาด อยู่มาวันหนึ่ง ป้อหนานแก้วก็อาบน้ำอาบน้องเอาผ้าตองปาดบ่า ก็เข้าไปนั่งอู้กับครูบาที่ในวิหาร เพื่อเข้าไปกราบพระอะยังเรียบร้อย ไหว้ครูบากราบครูบาเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งพับเพียบ ครูบาหันป้อหนานแก้วมาเป็นประจำ ก็มักจะมาถามปัญหาธรรมะธัมโมกัน เป็นสังเตื่อสังยาม แลกเปลี่ยนความคิดความหันกัน วันนั้นครูบาหันป้อหนานแก้วนั่งพับเพียบเรียบร้อยก็เลยถามขึ้นมาว่า
โอ้ป้อหนาน ป้อหนานว่าอะหยังเนี่ยหอมที่สุดในโลกนี้
ป้อหนานแก้วก็นั่งกึดสักกำหนึ่งก็เลยตอบว่า
ก็กลิ่นหอมของพระธรรมของพระพุทธเจ้ากับครูบา น่าน่ะหอมที่สุดในโลกบ่ใช่กะ
บ่ใจป้อหนานนะเฮาถึงว่าบ่ใจ
ป้อหนานได้ยินอย่างอั้นก็เลยย้อนถามครูบาว่า
โอ้ก็ถ้าอย่างอั้นครูบาว่าอย่างหอมที่สุดในโลกออก
โอ้เฮาว่าใส่เพียจีกับป้อหนานหอมที่สุดในโลก
ป้อหนานแก้วได้ยินครูบาว่าจะอั้นก็เลยเปลี่ยนจากนั่งพับเพียบมานั่งคดตวายแล้วก็อู้เสียงดังว่า
โอ้ตุ๊ลุงนี่ก็ได้นะอย่างใดเนี่ย